สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับผมฮะ วันนี้ก็มาคุยกันนะครับพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารสุขภาพเนาะ อ่าเกี่ยวกับเรื่องของอกไก่นะครับ อาอยากรู้ว่าอกไก่ดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่านะตามที่นักโภชนาการ บอกว่าอกไก่ ดีต่อสุขภาพจริงหรือ มาดูกันเลยนะครับอกไก่เป็นที่รู้จักดีนะครับเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะ โปรตีนคุณภาพสูงที่หารับประทานได้ง่ายนะครับแล้วก็มีราคาไม่แพงเนาะ มักถูกนำมาปรุงเป็นเมนูอาหารหลากหลายชนิดนะครับเช่นพาเมซานไก่หรือ ฟาฮิต้าไก่แผ่นนะ นะครับแล้วก็เมนูอื่นๆนะครับ ด้วยรสชาติที่อร่อยและเนื้อสัมผัสที่นุ่มนะครับทำให้อกไก่กลายเป็นส่วนประกอบ ในมื้ออาหารหลักๆของหลายคนนะครับ อกไก่ก็ได้มาจากกล้ามเนื้อส่วนหน้าอก ตรงส่วนล่างของไก่เนาะโดยมีลักษณะที่เป็นเนื้อสีขาวไม่ติดมันนะ ซึ่งแตกต่างไปจากเนื้อส่วนอื่นๆนะครับ แตกต่างไปจากพวกขาพวกปีกนะครับอกไก่สามารถนำมาปรุงอาหารได้ในหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการย่างเนาะการอบการทอดหรือหรือการต้มนะครับ อ่าอกไก่ดีต่อสุขภาพจริงหรือ หากคุณกำลังมองนะครับหาอาหารที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำและเต็มไปด้วยสารอาหารหลากหลายนะอกไก่ก็เป็นตัวเลือก ที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเนาะบำรุงสุขภาพหัวใจหรือแม้แต่การดูแลสุขภาพสมองนะครับ อกไก่ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วนนะ อ่าอย่างแรกเลยนะครับโปรตีนจากอกไก่นะครับจะช่วยในการควบคุมน้ำหนักเนาะ เมื่อพูดพูดถึงการควบคุมน้ำหนักเนี่ยสารอาหารหลักอย่างหนึ่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีส่วนช่วยในการทำให้บรรลุเป้าหมายนั่นก็คือโปรตีนนะครับจากการวิเคราะห์ข้อมูลวิจัยจำนวนมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ตีพิมพ์ในวารสารหลายอย่างนะครับพบว่า ผู้ที่เพิ่มปริมาณโปรตีนในอาหารนะมีแนวโน้มที่จะลดน้ำหนักได้สำเร็จมากกว่า ผู้ที่ไม่ได้เพิ่มปริมาณโปรตีนนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือ โปรตีนจะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นนะทำให้เราทานอาหารน้อยลงนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าโปรตีนนะ มักถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของอาหารสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักเนาะ อ่าอย่างที่สองเลยนะครับ อกไก่เพื่อหัวใจที่แข็งแรงนะ สมาคมหัวใจแห่งอเมริกานะครับ แนะนำว่าการบริโภคสัตว์ปีก ชนิดไม่ติดมันนะ เช่นอกไก่นะ เป็นส่วนหนึ่งของอาหารเพื่อสุขภาพหัวใจ ที่ดีเยี่ยมนะ ผลสำรวจการวิจัยหลายชิ้นนะครับ ชี้ให้เห็นว่าการรับประทานอกไก่ ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพหัวใจนะครับ และยังช่วยนะครับในการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วยนะ อ่าข้อที่สามเลยนะครับ ความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานนะประเภทที่สองลดลงนะความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภทที่สองลดลงนะครับ คาดว่ามีผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่สองนะจำนวน อ่าสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านคนทั่วโลกนะครับ และข้อมูลแสดงให้เห็นว่าในบรรดาปัจจัยต่างๆที่ทำให้สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะนี้ได้นะ การบริโภคไขมันอิ่มตัวมากเกินไปเนาะอาจเป็นปัจจัยหนึ่งได้นะ ตามการทบทวนในปี สองพันสิบแปด นะที่เผยแพร่ในงานโภชนาการปัจจุบันเนาะ นอกจากนี้การศึกษาตามรุ่นในปี สองพันสิบเก้า นะ ที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า ห้าหมื่นสามพัน คนนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่านะครับ การเปลี่ยนเนื้อแดงแปรรูปเป็นสัตว์ปีกนะมีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่จะ ลดลงของโรคเบาหวานประเภทสองได้มากขึ้นนะ อกไก่ก็นับเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการ เป็นการทำอาหารเพื่อสุขภาพหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหาร ทางเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ตราบใดก็ตามนะครับผมถ้าเราหลีกเลี่ยงการปรุงด้วยไขมันอิ่มตัวนะ หรือเกลือหรือน้ำตาลในปริมาณมากนะ เราจะต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะครับนะ ใช้อกไก่แล้วเราก็ต้องกินอาหารที่รสจัดน้อยลงนะครับการนำอกไก่มาประกอบเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร ในทุกมื้อเนี่ย ก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีของคุณได้และก็ต้องหลีกเลี่ยงนะการใส่เกลือเยอะหรือการใส่น้ำยา ใส่น้ำตาลเยอะนะหรือการปรุงด้วย ไขมันอิ่มตัวเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงตัวนี้ด้วยนะครับ จบลงแล้วนะครับผมสำหรับ สารสาระดีๆด้านสุขภาพนะครับ เนาะช่วยบอกต่อแชร์ต่อเนาะบอกต่อแชร์ต่อไปยังคนที่ท่านรักนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์ไปยังคนที่ท่านรักนะครับ เนาะบอกต่อในเรื่องราวดีๆของสุภาพนะครับแล้วก็ขอความกรุณาด้วยนะครับผมกด กดติดตามเนาะรบกวนกดปุ่มติดตามให้ดีเจหมานด้วยนะครับกดปุ่มติดตามให้ดีเจหมานเพื่อที่จะได้ทำคลิปออกมา คลิปใหม่ๆนะครับ กดปุ่มติดตามด้วยปุ่มระฆังแจ้งเตือนด้วย เมื่อมีคลิปใหม่มาจะได้เข้าไป แจ้งเตือนให้ท่านได้ฟังคลิปใหม่นะครับ รับใช้ท่านในคลิปต่อๆไปนะครับผมนะฮะกราบสวัสดีนะครับผม